ได้ที่หนึ่งหรือยังครับ
ได้ที่หนึ่งนะครับ
โอเค
เขาจะกันกี้กี้ไม่ได้
ในการกิกกี้ไม่ได้เหรอ
อันนี้แหลม
นะ
นี่มันตัวแหลม
โอเค
ดู อุ้ยเขายังไม่ชน
หมุนได้ไหมครับหมุนโชว์ได้ไหมครับที่หนึ่ง
ไอ้ มันหลังเขาไม่ได้ที่หนึ่ง เอ๊ะนี่มันดูสิตัวโชว์สองตัว โอ้ อุ้ย
อืมอืมอืม
ทำไมเจ้าขาสุดยอด เอาอยากซิ่งดูไวเหรอ เอาตัวเล็กวิ่งเร็วจัง เมื่อมันกินตายเหรออุ้ย
กิกกี้ไปหมุนให้หน่อยสิครับ หมุนโชว์หน่อยสิ ที่หนึ่งหมุนได้ไหมที่หนึ่ง
เอาไปหาตัวใหญ่ก่อน
หมุนตัวใหญ่เหรอ
นี่ตัวใหญ่เป็นราชาเป็นราชี ราชานีอ่ะ
อ๋อเวลาชนี
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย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 
อุ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้สีด้านไหมอ่ะ เขาตายแน่ตาย
หมุนขาวดิหมุนขาวดิหมุนขาว
โชว์โชว์
หมุนขาวโชว์ให้หน่อยครับ
อันขาตัวใหญ่
ใช่หมุนตัวใหญ่สิ
อะตัวนี้ทำไมทำแบบนี้ เอาขาจัดกันอ่ะ
อันไงเหลือตัวหนึ่งอยู่ไปหมุนเลย
ตัวยาวอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันหนุกบ้าเลยมันจะหกไป เล่นได้ที่หนึ่ง เล่นได้ที่หนึ่ง
หมุนหมุนหมุนกี่ตัว
ก็ นี่ดาวตัวยาว
โอ้ยหมุนสองสามตัวนู่นน่ะลงไปลงไป
อู้
เร็ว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 
อู้มีตั้งนี่
เดี๋ยวเขาออกแล้วน่ะ
เขาออกกันเนี่ย
แต่วิ่งเร็วนะเดี๋ยวตัวมันจะเล็กลง ค่อยๆไปเอ้ยนั่นแหละ นั่นแหละครับ
เอา อุ้ย
เขายอมเหรอ
คันตัวใหญ่ยม
ไม่ใช่ยอมก่อนเลยเหรอ
เฮ้ย มันตัวเล็กมาได้
เอ้ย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 สามเลย สามเลยเรียบร้อย
หมดสองตัว
เหลือสองเหรอ
อุ้ยดูหนึ่งตัว
นี่ไงเหลือสอง เหลือหนึ่งแล้วเหรอ
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว
อันสีย่าไม่ลา
เกือบไปแล้วครับ
คาซิ่งอ่ะ คาซิ่ง ขาวเหรอ
เขาซิ่งครับ
อันชมพูตัวจริง
เอาหมุนโชว์อีกรอบหนึ่งครับ
อีกแล้วอ่ะไอ้แต่ได้ที่หนึ่งอยู่
อีก หมุนโชว์อีกรอบหนึ่งสิครับ
อ่ะ
หมุนโชว์สีชมพูได้ไหมครับ
ไอ้ไอ้ แดงขาว
แดงขาวเหรอครับ
ว้ายจะไปบินตาปัก
เอาเร็ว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 
ป้า เป็นบ้าเลยอ่ะ กระโจน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อันนี้ทำแบบนี้ไหมอ่ะ
ออกไม่ได้ไง
อันนี้ทำแบบนี้ให้คุณตายเหรอ
ให้หมุนฟ้าให้หน่อยครับฟ้าตัวใหญ่
อ่ะ ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาชนแล้วเลยอ่ะเขายอม
ขยำแล้วเหรอ
อันนี้เป็นแต่ไม่ แหลม แต่
เอาหมุนโชว์หน่อยหมุนโชว์หน่อยครับ
ขนมปังขิง
ไอ้หมุนขนมปังขิงโชว์หน่อย
อุ้ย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 
ได้ไหม
ไอ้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 สิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ย
เอ้ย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 ชนกำแพงแล้ว
เฮ้ย
กลับไปทำไมครับขึ้นมาครับขึ้นมาข้างบน
เฮ้ย ว้า บน หมุน เอ้ย เอ้ยเอ้ย ยำยำ อ่าโอเค จะไม่ จะไม่เรื่องไหมจะตาย
หมุนให้โชว์ให้หน่อยอีกตัวหนึ่งเร็วๆครับ อันนั้นเรียกอะไรอ่ะตัวอะไรน่ะ
ช้าง
ช้างโอเค
ก็ได้ไอ้นี่ก็จัดการอะไรแบบเขาหรอก เดี๋ยวค่ะทำตัวนี้สิ อันตัวเก่งเหรอ
ครับ
ทำไมอันนี้มันโชว์อ่ะ แม่หมูมาโชว์ เขาโชว์ไหมอ่ะ เขาจัดการโชว์เหรอ
หมุนครับหมุน
เขายังไม่ตายเลย ไปไป รอกันสวัสดี สวัสดีเราก็ เขาไม่มีทางออก
เรียบร้อย เรียบร้อยไม่มีทางออกเลยครับ
มัน